กินเที่ยวอย่างเซียนครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่300ยอดครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผมกับร้านนี้ที่มีคนรีวิวกันโอ้โหลั่งไหลมากๆคนมากินกันเยอะมากๆครับเรามาตามรีวิวบ้างนะครับกับ ร้านนี้ครับ ป้าเอื้องป้าอิ้งนะครับผมดูซิว่าเด็ดจริงอร่อยจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับและวันนี้เราจะกินอะไร เมนูอะไรที่ว่าดีเมนูอะไรที่ว่าเด็ดเมนูอะไรที่ว่าอร่อย เจอกันครับอ่ะมาแล้วครับผมเมนูแรกครับปูก้อนผัดพริกสดโอ้โห ปูเนื้อเนื้อก้อนเน้นเน้นนะครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นผัดพริกสดแล้ว มีคะน้าด้วย เต็มเต็มคำครับผมไป หวานมากโอ้โหเนื้อปูหวานเจี๊ยบเลย เนื้อปูหวานเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วก็ ผัดพริกสดทำออกมาได้ดีนะ มีการตัดกันของ พวกใบมะกรูดและอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วผมว่าเป็นเมนูที่แจ๋วเลยอ่ะรายการต่อไปครับ นี่แกงส้ม อะไรนะ
ไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลาริวกิวนี่แกงส้ม และนี่เป็น ยอดมะพร้าวนะครับแล้วก็มีสายบัวด้วย นะ โอ้โห ดูดิ จะกินเป็นพวงอย่างนี้ก็โหดเกินไปครับ จะกินเป็นพวงก็โหดเกินไปแบบนี้ดีกว่านะครับ มาผสมข้าวนิดนึงนะครับ เอาทั้งสายบัวเอาทั้งยอดมะพร้าวครับลุย ผมว่ารสชาติมันก็ยังไม่ได้แบบ ปี๊ดป๊าดอะไรมากมายนะ คือกินง่ายนะครับในรสชาติกลางๆนะเป็นรสชาติแบบกลางๆนะครับ คือว่า อร่อยนะแบบกลางๆเนาะรายการต่อไปครับนี่ โอ้โห เมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูหอยเม่นนะ <laughs> หอยเชลล์นะครับบวกกับกะปิแล้วก็บวกกับสตอนะ หอยเชลล์ครับน่าจะเด้ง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 พอสดๆแน่นอนครับ เรื่องอาหารทะเลเนี่ยทีนี้ผมว่ามัน การันตีได้อยู่แล้วว่าสดนะครับ กินเตะจมูกมากๆครับลุย โอ้โหสตอกัดกรุบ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 นะครับหอยเด้งดึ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 ง แล้วก็ไอความเป็นกลิ่นกะปิเนี่ย ผมว่าเขาใช้กะปิอย่างดีนะ เพราะว่าไม่ได้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรเลยนะผมว่ามันหอมดีนะครับ feel เหมือนข้าวคลุกกะปิอ่ะอันนี้หอมอันนี้อร่อยอันนี้ชอบเลยอ่ะรายการต่อไปครับ ใบเหลียงผัดไข่ ใบเหลียงผัดไข่นะ เป็นเมนูที่ ไม่ได้กินเลย ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ อ๋อเขาจะใส่เป็นวุ้นเส้นด้วยนะ เป็นวุ้นเส้นผสมลงไปด้วยนะครับ ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน อยากจะรู้ว่า อร่อยจริงหรือเปล่านะ ลุยครับ กลิ่นหอมนะ ออกหวานนิดๆแต่ว่ามีความเค็มความมัน รวมๆเฮ้ยอร่อยว่ะ ก็เป็นเมนูที่แปลกดี ไม่มีหมูไม่มีอะไรนะ มีแค่ไข่วุ้นเส้นแล้วก็ผักเท่านั้นเอง อร่อยอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อย เมนูต่อไปครับอันนี้คือ กั้งกระเทียมนะครับกั้งกระเทียมก็ต้องกินกับซีฟู้ดช่ำๆอันนี้กั้งเขาจะแกะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาเรียกว่าถอดเกราะออกแล้ว ถอดเกราะคุ้มครองออกแล้วสองตัวเลยสองตัวคู่ไปเลยนะครับ ซีฟู้ดหน่อย ซีฟู้ดหอมหอมมะนาวมากนะครับเป็นมะนาวสดนะที่นี่เขาใช้มะนาวสดแหละมาครับ ไหวไหมไหวไหมเอามาครับเพื่อนๆครับ มันจะ ไม่เหมือนกับร้านอื่น ตรงที่ว่า หนึ่ง กั้งเนี่ยเขาแกะเปลือกออกแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยก็จะมีพวกกระเทียมอะไรที่มันจะโรยมา ทางหน้าด้านหน้านี่อาจจะแห้งหรืออาจจะมีน้ำคลุกคลิกก็แล้วแต่แต่ว่า แปลกดีแต่ไอตัวชูโรงเนี่ย มันเป็นที่ตัวนี้นะครับน้ำจิ้มเขาอ่ะ มันมีความแบบ น้ำมะนาวแท้ด้วยแล้วก็อะไรด้วยมันก็ออกมีเป็นสามรสนะเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานอะไรเงี้ย ส่วนตัวก็ ผมให้กลางๆแล้วกันนะก็อร่อยอร่อยดีนะครับกลางๆ กินได้ เด็กกินได้เพื่อกินดีอ้าวเมนูนี้ครับ ปลาอินทรีโอ้โห ตั้งแต่กินมา ดูปลาอินทรีดิใหญ่กว่าหน้าผม <laughs> ชิ้นเดียวอยู่เลยนะปลาอินทรีครับมาดูซิว่า เป็นยังไงบ้างให้เขามีน้ำราดด้วยใช่ไหมอ๋ออันนี้นะครับ นะ มาครับปลาอินทรีทีแรกเนี่ย ทีแรกบอกว่ามีเด็กๆมาด้วยนะ จะสั่งปลากระพงเพิ่มอีกตัวหนึ่งดี ลุงเจ้าของร้านบอกว่า ใจเย็นๆปลาอินทรีปลาอินทรีพอกินแน่นอนโอ้โหเรื่องจริงครับอ่ะมาน้ำยำครับ มะม่วงโอ้โหดูดิ ใส่ไปเลยจุกๆไปเลย ใส่จุกๆไปเลยครับ มาทุ่มๆนะ ทุ่มๆนะฮะ นี่คำใหญ่คำโตไปสิครับไป สมกับเป็นเมนูแนะนำเนาะผมว่า เหมาะกับเด็กๆเพราะว่า คือไอตัวน้ำยำเนี่ยนะ สำหรับคนโตสำหรับผู้ใหญ่ที่ชอบกินเผ็ดกินเปรี้ยวกินหวานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ส่วนเด็กๆเนี่ยอันเนี้ยกินเปล่าๆก็ได้เพราะว่าเขามีการราดน้ำราดอะไรมาแล้วที่มันมีรสชาติมาแล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ยังไงก็ต้องบอกว่า รวมๆแล้วเนี่ย กับข้าวตามรีวิวเนี่ย ก็รสชาติออกไปทางที่แจ่วเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองรสชาติใหม่ๆนะครับให้กับชีวิต มาเที่ยวมาอะไรเงี้ยนะครับสามารถแวะมาทานได้นะที่ครัวป้าเอื้องป้าอิ้ง300ยอดนะครับผมมีโอกาสก็แวะมาดูกันละกันว่า อร่อยจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับและที่สำคัญครับ กับรายการกินเที่ยวอย่างเซียนนะครับติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยจะไปที่ไหนกินอะไรเที่ยวที่ไหนนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับกินเที่ยวอย่างเซียนครับ